สู่ช่องLerPinGWorldนะคะวิธีที่ Skill Up Center ค่ะ
Skill Up Center ค่ะ
วันนี้เรามาแกะของ
อาจจะเป็นแบบเป็น unbox ที่แปลกๆหน่อย
วันนี้มา unbox อะไรจ๊ะ
นิยายตัวเองจ้า คือ
ตีพิมพ์
ที่ตีพิมพ์ครั้งแรกก็คือเป็นหนังสือทำมือเนาะเราทำเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอามาแบบ
ครั้งแรก
เป็นเซตแรกที่พอแบบมาถึงปุ๊บก็คือเอามาเลยว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ในหนึ่งเซต ตอนนี้ถ้าจะหาซื้อ
ตอนนี้คือไม่ได้แล้วเพราะว่าหมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ
มันโซเอาแล้วอะไร
ในนี้มามีนิยายสองเล่มด้วยกันนะเดี๋ยวแกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลย อีกเลยก็ได้นะไม่เป็นไร
ฉีกเลยนะ
อันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะแบบอาจจะดูหลายๆคลิปว่าเราเป็นนักเขียนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นรูปธรรมที่สุดแล้วมั้งที่แบบเท่าที่แบบเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ดังมาหลายเรื่องแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ตีพิมพ์
ตีพิมพ์โอ้ใช้คำว่าดังดังหรือเปล่าก็ไม่รู้
หลายเรื่องแล้วไปอ่ะมีเล่มหนึ่งกับเล่มสอง
เล่มสองเล่มจบแบบเป็นนิยายสองเล่มจบนะจ๊ะ
เรื่องยังไม่ได้บอกชื่อเรื่องเลยตอนแกะเนี่ยชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องเป็นอนุสุขใจยิ่ง
จริงๆโดนแอนตี้เยอะมากจากชื่อเรื่อง
ใช่จากชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วตีพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยยังมีแบบมียังเห็นข้อผิดพลาดอยู่อะไรเงี้ยยังมีคำผิดอยู่บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ่ะเรามาดูของในเซตนี้ก่อนเนาะมี อันนี้สองเล่มจบนะคะแล้วก็ของที่มากับในเซตนี้มีอะไรบ้างอ่ะไปอ่ะ
เล่ม แบบนี้มีอะไรบ้าง
present ของที่มา
มีอะไรบ้างมีข
เอาใกล้ๆใกล้ๆกล้องนะคะ
วดยา ขวดยา
อ่าฮะ
ขวดยาที่แบบถ้าคนในเรื่องที่เขาจะรู้อะนะแล้วก็จะมีถุงผ้าจีนนี่แหละเป็นลายเมฆมงคลเป็นดำทองก็จะมีเหตุผลอีกว่าทำไมถึงเป็นอันนี้
ในเรื่อง อ่าฮะ ต้องไปตามอ่าน
ใช่แล้วก็
แต่ว่าไอ้เวอร์ชันตีพิมพ์หมดแล้วแต่ว่าเวอร์ชันอีบุ๊กมีขาย
บุ๊กยังไม่อยู่จ้า แล้วก็อันนี้เป็นถั่วแดงหรือเก้อเซียงซือหงโต้นะคะก็คือแบบเป็นถั่วแดงของจีนอะไรเงี้ยแบบถ้าแบบว่าเหมือนมันเป็นถั่วแดงแห่งความรักแห่งความคิดถึงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยแบบมีอันนี้แล้วก็อันนี้ก็จะมี standee เป็น standee แบบอะคริลิกอันเล็กๆให้แต่ด้วยความที่เราเป็นเจ้าของอะเนาะเราก็จะมีแบบ
อ่าฮะ
standee ไฟเป็นของตัวเองด้วยหนึ่งอัน
พิเศษ พิเศษ
ก็อีกอันหนึ่งที่จะได้ก็จะเป็นแบบเป็นการเป็นลายเซ็นอะไรอย่างนี้
ลายเซ็นลายเซ็นแล้วก็หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วจะดูข้างในไหม
ต่อ ก่อนจะดูข้างในขายเรื่องนิดนึงเรื่องนี้แบบเรื่องราวเป็นไงคือเล่มเนี้ยเด่นยังไง
เรื่องนี้เหรอเรื่องนี้น่าจะเด่น
เรื่องนี้เขาตั้งใจขายอะไร
น่าจะเด่นคือถ้าสมมติว่าตั้งแต่เขียนมาอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นความเรื่อยๆมาเรียงๆแต่ดูแบบอบอุ่นหัวใจอะไรแบบเนี้ย
เรื่องนี้ขายกูกิ๊ก
เป็นความสัมพันธ์ถ้าสมมติว่า รู้เรื่องนี้เรื่องบางคนไปตามมา เรื่องก่อนอ่ะเราจะเป็น เฮ้ยน่ารักจังเลย เรื่องก่อนเราจะเป็นเหมือนความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ยแต่เหมือนข้ออันเนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง
อ่ะฮะ เป็นเรื่องราวของแฟน
ใช่เป็นเรื่องราวของแฟนเป็น feel แฟนอะไรเงี้ยเป็น feel แฟน
feel แฟนเอาเป็น feel แฟน
แบบนี้
อ่า
เออ
แล้วก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องเนี้ยเด่นเรื่อง feel แฟน
อืม
ถ้าคนอยากจะมาตามต่อเนี่ยจะมีผลงานประมาณไหนฝากต่อไป
อ๋อเรื่องต่อไปเรามี
ต่อจากนี้
feel ครอบครัวแล้วมี feel แฟนแล้วเราก็เลยแบบอยากได้เป็นแบบ feel เพื่อนเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
รักกันแบบเพื่อนเออ
ใช่แล้วก็อีกอันหนึงที่ทำร่วมกันสองคนก็คือเป็นเรื่องสั้น10ตอน
อือหือ
The City of Rose อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คืออันนี้ก็จะแบบว่าเราอะอยากให้คนได้อ่านแล้วก็ได้ทบทวนอันนี้ก็คือเหมือนเป็นนิยายสั้นที่ยากสำหรับเราทั้งสองเรื่องที่จะเขียนต่อไปเลย
อ๋ออ่ะต่อไปจะดูของข้างในก่อนใช่ไหม
จะดูข้างในเปล่า
เพราะว่ามันมีของข้างในแถมอีกไหม
มีอีก
อ่ะแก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 ะ
คือเหมือนแบบแถมจนเพื่อนอะก็คือผิงก็คือมองบน
เดี๋ยวไป เอากรรไกรก่อนอ่ะว่า
กันไกลเพื่อนมองบนไปแล้วว่าแบบ คือเซตนี้ทำไมมันเยอะขนาดนี้ของอะไรอย่างเงี้ย แต่เราทำอ่ะเราก็ทำด้วยแบบอย่างแบบเชียงซื่อหงโตอ่ะเราร้อยเองเลยนะเราแบบว่าเราทำเองเราร้อยเองเลยเพื่อที่จะให้แบบทุกคน
เออ
ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของแบบพวกการตีพิมพ์อะไรเงี้ยเหมือนเราตีพิมพ์ครั้งแรกทุกอย่างมันก็จะแบบว่าตะกุกตะกักหน่อย
อือหือ
ก็เราก็ตื่นเต้นนะจริงๆนะพอมันมาเป็นรูปเล่มเราไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะเขียนนิยายจนมันมีรูปเล่มได้อะ
เอ้ยต่อไปเขาว่าไปก็ดังมาหลายเรื่องนะ
แบบ
เออถ้าสมมติว่าคนจะไปตามเรื่องก่อนหน้ามีแผนจะตีพิมพ์ไหมอย่างเช่นหงไม่หวนหรือสัตว์การอะไรอยากจะตีพิมพ์ไหมมีแผนไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้มีขนาดนั้นเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็ยอมรับว่าทุนมันก็ค่อนข้างสูงเพราะเราไม่ได้ตีพิมพ์มาเยอะ
อ่ะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เป็นแบบบางเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเราอยากให้มันเป็นนิยายออนไลน์ไปอะไรเงี้ย
อ๋อจะเรื่องใหม่เท่านั้น
ใช่เรื่องไหนค่อยว่ากัน
มาโอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะเอานี่เอาไปโชว์ไปโชว์เดี๋ยวขอแกะขอแกะ
ข้างในก็จะมีที่คาดหนังสือมีโปสการ์ดแล้วก็มีจีบี้ตัวนี่ก็จะมีเขียนชื่อเรื่องชื่อน้องนะคะ น้องชื่อหลันหลูซวง หลูที่แปลว่าหยกอะซวงที่แปลว่าน้ำค้าง
อ่ะอ่ะ อ๋อ
ใช่
จากใจนักเขียนนิดนึงได้ป่ะ
ได้ค่ะ
แบบว่าเรื่องเนี้ย นางเอกโดนเหยียดมาก
ใช่
ขอจากใจนักเขียนนิดนึง
คือจริงๆแล้วอะเราอะปูเรื่องมาด้วยความที่เราเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงส่วนใหญ่เราจะให้ตัวละครเด็กหญิงอะเด่นกว่าตัวละครชาย
อือหือ
เราจะปูตัวละครหญิงให้ดูแบบทุกคนจะได้เอ็นดูอะเหมือนมากกว่าตัวละครชายแต่เรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องเดียวที่ทุกคนไม่สนใจนางเอกเราเลยอะไม่สนใจแต่แบบแต่พี่ชายอ๋องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
พระเอก แล้วแบบเรียกพี่ช ออกกับนางเอก
นางเอกฮัลโหล
เขาว่าตัวนั้นนะคนทิ้ง
เออ
ตัวเนี้ยคนจะเก็บ
เก็บ
คนที่ซื้อเล่มเนี้ยบอกเลยว่าติดพระเอกกันทุกคนเลยนะ
คน เขาแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
วิน่ารักจังเลยอ่ะ
ก็จะแบบมี2เล่มอะไรอย่างงี้
เออ
เล่มแรกมาประมาณ350หน้าเล่ม2ประมาณ472หน้าโดยประมาณอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นหนังสือนิยาย2เล่มนะคะของเราเองเป็นเจ้าของเนาะ
อืม อ่ะ สรุปเลยละกันถ้าใครซื้อเซตนี้ก็จะได้นิยาย2 เล่มนี้
2 เล่ม ได้นี้ ได้ standee
ได้ลายเซ็น
ได้ลายเซ็นได้ขวด
ได้ขวดยา
ได้ถุงผ้าได้ไปเยอะเลย
แล้วก็ได้ที่คั่นแล้วก็ตัว
จีบี้
จีบี แล้วก็อะไรนะตัวที่คั่นจีบีแล้วก็โปสการ์ดหนึ่งอันหนึ่งอันต่อหนึ่งเล่ม
นี่ การ์ด ใช่ เล่มใช
นะคะนี่คือทั้งหมดของเป็นอนุสุขใจยิ่ง
่ อนุสุดใจยิ่ง
เรื่องหน้าไม่ spoil แล้วกันว่าเป็นเรื่องอะไรไม่ spoil ไม่ spoil
เขียนนำปากกานะคะจีลีน่าอยู่สักตรงที่หนึ่งอ่ะ จีลีน่าอโนไทย
โอเคเราเขียนให้ค่ะเราเขียนให้ค่ะเราเขียนให้ค่ะ
ใช่ก็จะตามได้ทั้งในเด็กดีนะคะในเมฟค่ะแล้วก็ รีดอะไรยังรีดอะไรไม่ค่อยได้ลงแต่ก็ยังลงอยู่นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็เราจะเป็นแบบนักเขียนในเด็กดีมากกว่า
ถ้าใครอยากรู้ว่านี่คือผลเจ้าของผลงานผมไม่หัวและเป็นอนุสุดใจยิ่งนะคะและ
ใจยิ่ง ผมไม่หวนผมคอมุกเป็นอนุสุขใจยิ่งค่ะ
ใจยิ่งค่ะแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ